ตัวไปแต่งานอยู่ช่องเจ็ดคุ้ยแหลกหยิบละครโบเมลดาลงจอรีรันแม้ว่านางเอกคนดังโบเมลดาจะย้ายข้ามฟากไปอยู่วิกสามพระรามสี่มาพักใหญ่แล้วแต่ผลงานการแสดงหลายต่อหลายเรื่องก็ยังออกอากาศให้รับชมกันอยู่ทางหน้าจอวิกหมอชิตอย่างล่าสุดช่องเจ็ดสีก็หยิบหงส์เหนือมังกรผลงานคุณภาพคับแก้วที่แจ้งเกิดให้โบได้โชว์ฝีมือแบบเต็มๆลงจอรีรันให้ชมกันอีกครั้งในช่วงละครดังที่คิดถึงได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีประเดิมตอนแรกวันศุกร์ที่เก้าธันวาคมนี้โดยในเรื่องนี้โบประกบสองพระเอกอย่างแบงค์อาทิตย์และบิ๊กเอ็มกิตริศดำเนินการสร้างโดยค่ายปรากฏการณ์ดีซึ่งจากผลงานเรื่องนี้ส่งให้โบเข้าชิงรางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยม Asian Television Awards มาแล้วด้วยสำหรับหงส์เหนือมังกรสร้างจากนวนิยายไทยของวิศวนาถเล่าเรื่องของไกลลุงธรรมคุณหรือหลิวลูกสาวเพียงคนเดียวของเจ้าพ่ออันดับหนึ่งของเมืองไทยต้องสืบทอดตำแหน่งเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของบิดาผู้ล่วงลับเมื่อเป็นลูกสาวเจ้าพ่อผู้เปรียบเสมือนมังกรเหนือมังกรหลิวต้องเป็นหงส์ผู้อยู่เหนือมังกรให้ได้แต่ภายใต้ปีกแห่งนางพญาแผนช่วงชิงอำนาจการทรยศหักหลังและการสูญเสียคนที่รักกลับทวีคูณความรุนแรงขึ้น